ค่ะเมื่อกี้สระผมไปแล้วตัดแล้วคราวนี้จะมาไดร์ผมแล้วนะคะให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าทรงนี้สวยแค่ไหนนะคะเชิญรับชมค่ะ ทรงเสย คราวนี้ก็แบ่งนะคะแล้วแต่คุณจะแบ่งกี่ช่อแล้วแต่เจ๊หลินก็ตามสไตล์เจ๊หลินนะคะ ซึ่งไม่เสียเวลาให้กับลูกค้า นะคะ โอเคนะคะอย่าแบ่งแค่นี้นะคะ ทรงเสยค่ะเสยยาว แปรงเปียก นะคะ ทรงเสยยาวทรงนี้สมัย20กว่าปี นะเจ๊หลินเปิดร้านได้ประมาณ20กว่าปีทรงนี้ชอบมากที่สุดญี่ปุ่นก็ชอบ นะคะทรงเสยยาวนี่แหละค่ะ มีลูกค้าคนหนึ่งท่านหนึ่ง เราไม่รู้จักชื่อหรอกแต่เรียกว่าน้องน้องน้องเขาเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขามาได้กับเจ๊หลินทุกวันนะคะ เปลี่ยนมาทางนี้นะคะมือต้องแข็งแรงนะคะมือ ลูกค้าอย่าให้ลูกค้าร้อนนะคะ ต้องสมานกันนะคะแปรงกับไดนี่ต้องสมานกัน ยาวยาวเหมือนเดิมนะคะลูกค้าชอบยาวนะคะ ปล่อยมาอีกช่อหนึ่ง นะคะ อันนี้เจ๊หลินเนี่ยได้ไวๆหน่อยนะคะ ลูกค้าจะได้ทันใจ เวลาได้ผมห้ามหยุดนะคะ พอได้แล้วมีวอลลุ่ม มาทางนี้หน่อย ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะไม่ยากนะทำผมนะคะ สนุกดีนะคะ โอเค ประมาณนี้นิดนึง นะคะ ตัวเราต้องก้มด้วยนะคะ เราเป็นช่างเราต้องก้ม ใช้นั่งได้ก็ได้ไม่เป็น นะคะเพื่อให้ลูกค้าสะดวก นะคะเห็นไหมสวยไหมยังไม่ทันเสร็จนะยังก็โอเคอยู่นะคะความยาวเท่าเดิมค่ะ ทุกอย่างความยาวเท่าเดิมโอเค แป๊บนึงนะคะอีกแบบหนึ่งละ ตอนนี้ก็ใช้แปรงกลมแล้วนะคะเพราะจะได้ทรงเสยแล้วค่ะ <laughs> โอเค นะคะนี่คือเสยนะจะเสยนะคะ โอเคนะลูกค้าแสกกลางใช่ไหมคะตามแสกนะโอเค โอเคค่ะ ได้เลยนะคะ มือต้องจับแน่นๆนะคะไม่ต้องแบ่งนะเพราะเจ๊แข็งแรง นะ เจ๊มือแข็งแรงเจ๊ไม่ต้องแบ่งผมนะคะท่านผู้ชม เอาตามสไตล์เจ๊หลินนะคะ ไม่ต้องแบ่งเลยเพราะว่าแรงเจ๊หลินเยอะ แต่ถ้า ไม่แข็ง <laughs> มือไม่แข็งแรงก็ต้องแบ่งนะคะแต่เจ๊หลินไม่แบ่งนะคะเพราะว่า ทางลัด <laughs> สูตรของเจ๊หลินนะคะลูกค้าติดใจแล้วไวด้วยนะคะนี่แหละค่ะ นี่ค่ะจะได้ทรงเสยนะคะ ไม่ได้กักวิชาให้นะคะเต็มที่เลยค่ะ ตรงนี้นะไดขึ้นมาแล้วมีเสน่ห์มาก ทุกคนชมจริงๆไม่ได้โกหก นะทำให้ลูกค้าก็ทำให้ไวๆแล้วต้องสวยด้วยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะนะคะจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วโดยที่ไม่ได้แบ่งเลยนะทรงผมไม่แบ่ง เพราะมือเจ๊หลินแข็งแรง แบ่งแล้วเสียเวลา นะคะสมัยนี้ต้องเอาไวๆแล้วก็ดีเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอะไรเห็นไหมคะ นะ จับแปรงต้องจับให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะเพราะผมน้องเขาเยอะ ดีมากเลยค่ะ นะคะ โอเคนะเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เสร็จแล้วนะคะนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็ตัดกลางๆเลย นะคะ จะได้ส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ ไม่กำหนดค่ะ นะคะ ได้ให้ตึง จับให้ตึง นะคะให้ตึง นะคะ มือต้องแข็งแรงนะคะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะไล่มาเรื่อยๆแล้วแต่จะได้ข้างหน้าก่อนก็ได้ข้างหลังก่อนก็ได้เพราะเจลินไม่แบ่ง ถ้าไม่แบ่งมือต้องแข็งแรงนะคะ แล้วก็รู้หลักว่าเราจะได้ไปทางไหนนะคะ ทำผมไม่ตายตัวแล้วค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ไอเดียของช่าง แล้วลูกค้าชอบก็โอเค ช่างก็ดีใจ รวบขึ้นไปก่อนแล้วค่อยแสก ได้ตรงโคนผมมันนะโคนผม นะคะ โดยไม่ได้ใช้ตัวช่วยนะคะ ไม่ได้ใช้โฟม ไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ เอาล้วนๆเพราะลูกค้าส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ชอบเหนียวๆนะคะ ต้องการสบายสบายสบาย บอลุ่มบอลุ่ม ถ้าเราใส่อะไรมันก็รู้นะเหนียวเหนียวใช่ไหมคะนี่ไม่ต้องใช้ฝีมือเลยค่ะ ใช้พลังเยอะ ใช้พลังเยอะโอเค เจ๊หลินแข็งแรงไม่มีปัญหา เนี่ยเวลาใดนี่นะคะ กำลังภายใน <laughs> ใช้กำลังภายใน <laughs> เวลาใดนะงัดข้างในนะคะต้องงัดข้างใน แล้วค่อย มาสู่ปลายผมนะคะ งัดข้างในนะคะ จากข้างในมันก็ตั้งฐานได้ไหมให้มันแข็งแรง แล้วผมจะทนเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ผมจะทนเป็นอาทิตย์จริงๆถ้าไม่โดนน้ำนะถ้าโดนน้ำก็ต้องสระใหม่ไดใหม่อย่างนี้ค่ะ นะคะสวยนะจะเป็นชอบเจ๊หลินยังชอบแบบนี้เลยแต่ไม่มีใครทำให้ นะคะนี่แหละค่ะ เนี่ยเป็นรูปเป็นร่างนะคะ วัยรุ่นชอบมากเลยค่ะ เรามีลูกค้ามาได้กับเราทุกวัน ตอน20กว่าปีนะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครมาแบบว่าเอาทรงฟาร่าทั้งนั้น เลยวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับทรงนี้ญี่ปุ่นชอบมากนะคะ พวกวัยรุ่นน่ะชอบ แต่ทุกวัยก็ได้นะคะ อยู่ที่เราได้ให้เขาแล้วเขาถูกใจโอเคเลย ถ้าเราไม่ได้ให้เขาดู เขาก็ไม่รู้ว่าสวยแค่ไหนนะคะแต่ก็ต้องตัดผมก่อนนะคะ ถ้าไม่ตัดออกมาก็ได้ไม่ได้ค่ะ นะคะ แล้วข้างหน้าก็มารวมยอดเนี่ยค่ะ ให้มันแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย นะคะ เอาให้ทนทนเลย ให้ลูกค้าคิดถึงตลอดเวลา ราคาของเจ๊หลินก็คือแบบนี้นะคะขากลางๆหน่อย <laughs> สไตล์เจ๊หลินอย่างนี้นะคะ ดูแล้วไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ว่า สำหรับลูกค้านะคะจะได้นั่งสบายแล้วเราก็ทำให้ลูกค้าถูกใจด้วย นะคะถ้ายืนของหนูของเจ๊หลินจะเป็นแบบนี้ <laughs> นะคะเป็นสไตล์ของเจ๊หลินนะคะ เนี่ยสไตล์เจ๊หลินเป็นแบบนี้นะคะ เดินขาทางๆหน่อยนะ เพื่อให้ลูกค้าสบายนะคะ พอเจ๊หลินแข็งแรงลูกค้าก็รวยรวยเฮงเฮงนะคะ เต็มที่เลยนะคะ เนี่ยสวยนะ โอเค จ้ะเรียบร้อย ขั้นตอนคือ จะบอกลูกค้านะคะ จะหวีก็ได้จะใช้มือก็ได้นะคะหวีลงก่อน นะคะ หวีแล้วก็เสยไปนะคะเสยนะคะเสยก็เรียกทรงเสยนะคะ แล้วก็มาเสยฝั่งนี้หน่อย เนี่ยค่ะ เนี่ยทรงเสยอย่างนี้หน่อยเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆข้างหลังก็ยังมีความยาวคงที่ค่ะเพราะลูกค้าต้องการยาว นะเกยไปเกยมาหวีขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมสวยไหมคะสวยไหมคะ ไม่ยากนะคะเนี่ยจะเป็นเส้นๆค่ะลูกคลื่น เขาได้ว่าเสย ยาว ทรงเสยยาวดูเจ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  ถ้าอันนี้อยู่ในร้านประจำ <laughs> ลูกค้าติดใจ เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมพอหวีขึ้นไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ หวีขึ้นไปอีกนิดนึงเห็นไหมสวยไหมเราทุยทุยกุ้งฟิงฟุ้งฟิงหน่อยนะคะ ญี่ปุ่นชอบที่สุดคือทรงนี้นะตอน20 กว่าปีที่เจหลินเปิดร้านใหม่ๆนะคะ นี่ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่ซอยทรงเสยยาว ชอบไหมคะถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจหลินเพื่อเป็นกำลังใจให้เจหลินนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะช่องหลินเฮงรวยค่ะจะได้ทำคลิปเรื่อยๆมาให้ท่านชมนะคะขอบคุณค่ะ